ประวัติความเป็นมาของเครื่องปั้นดินเผาและเครื่องเคลือบดินเผา ในยุคก่อนประวัติศาสตร์ประมาณ แปดพัน ปีก่อนคริสตศักราช มนุษย์เริ่มอยู่เป็นหลักแหล่งรู้จักการเพาะปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์ไว้เป็นอาหารหรือทำเครื่องนุ่งห่ม มีหลักฐานค้นพบว่ามนุษย์รู้จักทำเครื่องปั้นดินเผาในยุคนี้ ต้องการภาชนะเพื่อใส่เมล็ดพันธุ์พืชและหุงต้มอาหาร ในยุคก่อนประวัติศาสตร์นั้นยังไม่รู้จักการเผาดินเหนียวที่ปั้นเป็นภาชนะให้มีความแข็งแรง แต่เมื่อเกิดภัยพิบัติไฟไหม้ป่าลุกลามเข้าที่อยู่อาศัยของมนุษย์ จึงได้อพยพหนีเพื่อเอาชีวิตรอด ระยะเวลาผ่านไป เมื่อมนุษย์กลุ่มนั้นกลับมาที่อยู่อาศัยเดิมก็พบว่า ภาชนะที่ปั้นด้วยดินเหนียวแล้วถูกไฟเผา ปรากฏว่าภาชนะมีความแข็งแกร่งกว่าเดิม สามารถใส่น้ำได้โดยไม่ซึม จึงรู้จักการเผาภาชนะให้มีความแข็งแกร่งตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา จึงได้เรียกว่าเครื่องปั้นดินเผา เครื่องปั้นดินเผายุคก่อนประวัติศาสตร์ได้ถูกขุดพบเป็นจำนวนมากพร้อมกับโครงกระดูกและสิ่งของมีค่าของผู้ตายในหลุมฝังศพ มนุษย์สมัยก่อนมีความเชื่อว่าผู้ตายไปแล้วจะได้มีภาชนะไว้ใช้หุงหาอาหารในภพภูมิต่อไป เมื่อปั้นเป็นภาชนะหรือเป็นรูปทรงตามที่ต้องการได้แล้ว อาจใช้ดินสีต่างๆทาตกแต่งตามที่แต่จะหาได้ บางครั้งด้านนอกใช้ยางไม้หรือไขสัตว์ทาบนผิวภาชนะเพื่อกันซึม เครื่องปั้นดินเผายุคก่อนประวัติศาสตร์เกือบทั้งหมด มีวิวัฒนาการมาจากภาชนะดินเผาอุณหภูมิต่ำไม่มีน้ำยาเคลือบ ซึ่งปัจจุบันในชนบทหรือท้องถิ่นห่างไกลความเจริญยังคงทำเครื่องปั้นดินเผาพื้นบ้านสืบต่อกันมา น้ำยาเคลือบชนิดแรกที่ค้นพบตามประวัติศาสตร์คือเคลือบอุณหภูมิต่ำสีฟ้าสดซึ่งชาวอียิปต์นิยมใช้เคลือบลูกปัดและเครื่องประดับดินเผามีอายุก่อนคริสตกาลราว สามพันห้าร้อย ปี นักประวัติศาสตร์ได้พยายามค้นหาซากเตาเผาและแหล่งผลิตลูกปัดสีฟ้าสดเหล่านั้น แต่ไม่สามารถพบร่องรอยใดๆของเตาเผา จึงได้แต่สันนิษฐานว่าในการผลิตนั้นกว่าจะได้ชิ้นงานที่มีสภาพสมบูรณ์จำนวนมาก คงต้องมีการผลิตมากมายพอสมควร จึงเกิดทักษะความชำนาญในการผลิต ปัจจุบันเคลือบสีฟ้าสด ยังคงนิยมทำกันอยู่ในแถบประเทศตะวันออกกลาง คือ ตุรกี อิหร่าน จากหลักฐานเพิ่มเติมค้นพบว่าชาวซีเรียและบาบิโลเนียเป็นผู้ค้นพบการใช้เคลือบตะกั่ว ผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่มักจะเป็นสิ่งก่อสร้าง เช่น กระเบื้องมุงหลังคา และกระเบื้องประดับตกแต่งอาคาร เป็นต้น และได้เผยแพร่เทคนิคการทำเคลือบตะกั่วไปสู่จีน ต่อมาจีนได้ค้นพบการทำเคลือบขี้เถ้าไม้ และเคลือบหิน ซึ่งเผาในอุณหภูมิสูง ส่วนการทำขวดจากแก้วนั้น มีต้นกำเนิดมาจากประเทศทางตะวันออกกลางเช่นเดียวกัน ในแถบอียิปต์ เมโสโปเตเมีย เมื่อประมาณ สองพัน ปีมาแล้ว หรือยุคเริ่มต้นของปีคริสตศักราช แสดงให้เห็นชัดเจนว่า มนุษย์รู้จักทำเครื่องเคลือบดินเผาก่อนการทำแก้วเกือบ สามพัน ปี